เอาล่ะครับผมเราจะมาเล่นแมป เลื่อน จำปั๊มคุก ไม่โอเค ไม่เล่นผมจะไปเล่นปลูกสวน คลิปนี้จะเล่นแต่ปลูกสวน เพราะมันสนุก กับ สกีบีดี้โอหักหลักซิกมา ปะน้ำตาจับปูมานึ่งครับ นกคุ้มบีบินเที่ยวเที่ยวได้ ใกล้เพียงกัน เอาล่ะไหนๆเราก็มา นี่ สกีบีดี้โอ น้ำมันน้องอะ โอเค อืม ถั่วลันเต้า ว้าวเอาไปขาย เอ้ยไม่เอา เอาไปขายสิ ว้าวได้เยอะอยู่ เอาล่ะ ผมเก็บพริกปีศาจแป๊บหนึ่ง ว้าวพริกปีศาจ เดี๋ยวทำไมนี้ผมไม่ดูอ๋อ เอ้าอ๋อ มันติดหัวใจ ไข่ไม่ได้ผมก็เก็บ Ghost pepper โอเค ผมยังไม่เอาผมแค่จะไปปีศาจ ก่อน โอเค ผมได้พริกปีศาจมาแล้ว หน้าที่ของผมต่อไปคือเก็บพริก ไม่ใช่เก็บน้ำเก็บพริกเก็บพริก จากนั้นเอาไปขาย โอเค ขายแล้วครับลุง แม่ลุงขายที่ดินกันแล้วเนี่ย ทำไมกระบองเพชรผมมันบวมจัง แล้วรูผมโคตรเล็ก ผมเก็บมะม่วงก่อนแป๊บหนึ่ง ว้าวมะม่วง ว้าวมะม่วง โอ้มะม่วง มีแต่มะม่วงอะ โอเค ผมว่าผมเก็บมะม่วงหมดแล้ว อะไร อือฮึ โอ้มะม่วงทำไมมันหยิบยากจัง แป๊บหนึ่ง อ๋อไม่ใช่ ไปค่ะ เอ้ยเดี๋ยว ผมไปหลังบ้านเป็นครับ มันเหมือนจะมีบางคนที่มันจะมาขโมยบ้าน แล้วมันขึ้นแจ้งเตือนอะไรแปลกๆก็ไม่รู้นะฮะ เอ้ยแกมังกรบวม มันไม่ได้ติดกับต้นโอ้มูน หลังจากนั้นผมก็เอามะม่วงไปขายเลย มะม่วง อ๋อ คืออะไรอ่ะ
หมดเมื่อดวงจันทร์
อ๋อ โก้ไปตากแล้วครับ หาเอยูยูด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 ู โก้เบาเสียงอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็กำลังถ่ายคลิปอยู่ด้วย ไม่รู้ ช็อปรีเวิร์กยัง ไม่รู้ แต่ว่าก็ดูช็อปก่อน เอาละ เอ้า ยังไม่รีเวิร์ก ผมว่าผมซื้อบัวน้ำก่อน คุยกับมันก่อน มันเปิดช็อปให้ผมแล้ว ไม่มีอะไรขายต่อ ไปบัวน้ำมาแป๊บนึง นี่คืออะไร และนี่คืออะไร และนี่ โอ้ย แล้วนี่คือ โอเค โอเค ช็อปรีเวิร์กยัง รีเวิร์กแล้วผม เกลืออยู่นะ ถือว่าใช้ได้อยู่แหละ เกลือไม่ไหว เพราะเป็นเกลือกำระมาระมามาตุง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 เรียกมันไม่รู้ ว้าว จบแล้ว ไปละเด้อ